ท่านผู้บริหารโซจิโรชิทุกท่านนะคะ แล้วก็คุณลิเดีย คุณน้องเดมี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมช็อปใหม่ของเราด้านในกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ขอเรียนเชิญนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เยี่ยมชมสินค้า ทดลองใช้สัมผัสได้จริง สอบถามเจ้าหน้าที่โซจิโรชิของเราที่ตรงนี้ก่อนนะคะ
อันนี้ก่อนครับ
ทางด้านนี้ทางด้านนี้ค่ะ ให้ผู้เชี่ยวชาญของเรานิดนึงนะคะ แนะนำค่ะว่ามีอะไรกันบ้างอยู่ใน shelf นี้ครับ
ครับผมก็ตัวนี้นะครับผมเริ่ม
ค่ะ เริ่มกันเลย ไม่เป็นไรนะคะ เอาละค่ะ
โอเคเดมี่เดมี่จำได้ไหมคะ
เราจะต้องมีแป้งแพนเค้กก่อนใช่ไหมคะ
อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมามีทำให้ดู
ว่าเวลาเราจะทำแพนเค้กเนี่ยค่ะ เราจะต้องเซตอุณหภูมิเตาล่วงหน้าไว้ก่อนอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ก็ยังเติมแป้งกันอยู่นะคะ โอเค สังเกตดูค่ะ เห็นว่ามีตัวแบบเป็นเคสด้านนอกของเตาด้วยใช่ไหมคะคุณจูน
ใช่ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะตรงนี้เราสามารถใช้มือจับได้เลยมันจะกันความร้อนได้เลย
โอ้ไม่ร้อนเหรอคะ
ใช่
ปลอดภัยใช้ง่ายสะดวกอย่างนี้นะคะแล้วน้องๆก็สามารถสนุกได้ด้วยเนาะ
ใช่มันค่อนข้างปลอดภัย ใช่ ใช่
เห็นไหมคะคุณแม่คุณลูกเข้าครัวก็ไม่ต้องกังวลว่าลูกจะโดนเตาร้อนๆนะคะ เพราะว่าเคสรอบนอกนี้ก็คือออกแบบวัสดุมาแข็งแรงทนทานกันความร้อนได้ด้วยแถมด้านล่างใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ตรงนี้อะค่ะก็ไม่ต้องกลัวว่าความร้อนจะไปทำให้เฟอร์นิเจอร์เราเสียหายด้วยเนาะตรงนี้ค่ะค่อนข้างดีมากเลย
ก็คือเอาง่ายๆวางบนโต๊ะก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบว่าโต๊ะจะแบบเป็นรอยไหม้หรือโดนความร้อนนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นี่คือแบบว่าออกแบบโดยแบบญี่ปุ่นเลยแท้นะคะ
มั่นใจได้เลย
ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบนะคะ
ใช่
เราต้องมีติดครัวกันไว้แล้วนะ เมนูแบบปิ้งนะคะ หรือเมนูแบบทอดแพนเค้กแบบนี้นะคะทำได้หมดเลย นอกจากทำแพนเค้กแล้วมีเมนูอะไรที่แนะนำบ้างไหมอย่างเตาแบบนี้
อย่างเนี้ยค่ะถ้าเป็นหน้าผิวเรียบอันเนี้ยค่ะถ้าตอนนี้เทรนด์ก็จะมีเป็นพิซซ่าหรือว่าเราอาจจะทำผัดผักหรือว่าทำอาหารบนนี้ได้หลายเมนูมากๆเลยค่ะ
น้องหมีค่ะฝีมือน้องเดมี่
Peppa Pig ของน้องเดมี่
เอา Peppa Pig ค่ะอ๋อ Peppa Pig น้องเดมี่ออกมาแล้วค่ะ
เก่งจังเลย หนึ่งสองสาม
นี่นะคะปึ๊บ
แ
flip ค่ะแพนเค้กปึ๊บ ง่ายแค่นี้เองนะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะทุกท่านก็ได้มาแบบเห็นนะคะวิธีการใช้งานผลิตภัณฑ์ อันนี้คือเรียกว่าเป็นเตาปิ้งไฟฟ้า
ค่ะ
อเนกประสงค์ซึ่งมีหน้าเตาทั้งแบบเรียบ
ใช่ และแบบย่างได้ skill ได้
และแบบย่างได้ด้วยซึ่ง
อันนี้จริงๆสามารถไปเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวได้เลยนะอย่างที่เห็นเลย
ค่ะ สนุกมากค่ะน้องเดมี่ก็คือเล่นไม่หยุดนะคะกับแพนเค้กตรงนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คือถือได้ว่าเป็นกิจกรรมแบบว่าสร้างความแบบว่าอบอุ่นในครอบครัวเนาะสอน่ลูกๆทำขนมทำแพนเค้กทำอาหารหรือจะนั่งทานปิ้งย่างกันในบ้าน
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลนะคะว่าแบบว่าเตาจะเกิดความเสียหายที่เคาน์เตอร์หรือที่โต๊ะที่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วความร้อนนี่คือปรับอุณหภูมิไปเลยเต็มที่
สามารถปรับลดเพิ่มได้เลยนะคะใช้งานค่อนข้างง่าย
ฝั่งคุณชุนค่ะอย่ายอมแพ้ค่ะทำต่อเนื่องเลยค่ะน้องเดมี่ก็คือเติมใหญ่เลยนะคะ One more Peppa Pig ใช่ไหมคะ
อ่า
พริกเหรอคะอันนี้ตัวอะไรคะ
Peppa Pig นี่นะคะ ถือว่าแบบน่ารักมากๆเลยวันนี้นะคะน้องเดมี่ก็ได้มาร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะทำแพนเค้ก
อ่า
เดี๋ยวใครที่แบบอยากลองชิมนะคะสามารถเข้ามาขอชิมกันได้เนาะ <laughs> นะคะแน่นอนค่ะอย่างที่พี่จูนแนะนำกันไปนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นกระทะไฟฟ้าอเนกประสงค์นะคะที่สามารถเปลี่ยนตัวหน้ากระทะได้จะเป็นแบบเรียบที่ไว้ทำขนมแบบนี้นะคะหรือจะเป็นแบบ
ปิ้งย่าง
ตัวปิ้งย่างที่เพิ่ม layer ขึ้นมาแยกน้ำมันใช่ไหมคะ
ใช่จะดึงตัวน้ำมันออกมา
ก็ช่วยทำให้อาหารของเราเนี่ยแบบน่าทานมากขึ้นแยก layer น้ำมันได้นะคะ กลิ่นหอมนะคะทำง่ายสะดวกสบายนะคะแล้วก็ดีไซน์ก็คือแบบทันสมัยสวยงามมากๆนะคะ คลิปยังคะนี
อ่า
่ อันนี้เราอาจจะต้องรีบ flip นิดนึงไหมคะคุณแม่คุณลิเดียคะเพราะว่าสังเกตดูมีฟองแบบ bubble ขึ้นเยอะแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะฝั่งทางผู้บริหารของเรานะคะนี่ค่ะเราก็ทำแพนเค้กนะคะสีทองเลย เป็นไงคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาท็อปปิ้งกันต่อนะคะนอกจากเราทำเป็นเนื้อแป้งแพนเค้กสุกแล้วนะคะเราจะมีอะไรท็อปปิ้งบ้างคะ
เอาท็อปปิ้ง
ให้คุณจูนแนะนำก็ได้ค่ะ
ท็อปปิ้งวันนี้นะคะจะมีเลือกเป็นผลไม้เป็นเบอร์รี่ แล้วก็ต้นค่ะนอกจากนั้นมีวิปปิ้งครีมแล้วก็เป็น honey กับสตรอเบอรี่แจมให้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็คือตามใจชอบเลยนะคะ มีเป็นแบบผลไม้สดๆเนาะมีน้ำผึ้งนะคะ
อ๋อแล้วก็พิเศษสำหรับฝั่งน้องเดมี่นะคะเอา sprinkle มาให้ด้วยค่ะ rainbow
ไหมคะตัวนี้ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ค่ะเป็นท็อปปิ้งนะคะสีสันหน้าตาน่ารับประทานนะคะ นี่ค่ ฝั่งคุณจุนบ้างค่ะคุณจุน ทำเป็นลายอะไรดีคะวันนี้น้องเดมี่ Peppa Pig นะคะคุณจุนอยากทำรูปอะไรคะ ได้เลยค่ะสามารถ decorate ได้ตามใจชอบน้องเดมี่อยากทานท็อปปิ้งแบบไหนนะคะสามารถ แต่งจานสวยงามได้เลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะทุกท่านวันนี้นะคะการ ใจหายใจคว่ำหมดเลย นะคะ
เดมี่เอาชิ้นไหนบ้างลูกเอา Peppa Pig เนาะ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่ๆสื่อมวลชนลองแบบว่าเก็บบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือคุณจุนทำอะไรอยู่คะ grill ไส้กรอก sausage ขอไข่ดาวเพิ่มด้วยไหมคะ Can I have some more like fried eggs? เห็นไหมคะ คือการใช้งานของกระทะก็คือฟังก์ชันเนี่ยง่ายมาก ปรับอุณหภูมิได้ตามความต้องการ จะร้อนมากร้อนน้อยนะคะ ทั้งเมนูคาวหวานทำได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้บริหารของเราก็จะได้ทำการท็อปปิ้งด้วย แพนเค้กของเขานี่ค่ะ
Like this, look Demi.
ใส่วิปครีมแล้วนะคะ ได้เลยค่ะ คุณแม่ลิเดียก็ลงวิปครีมเลย ชอบวิปครีมเยอะหรือน้อยนะคะน้องเดมี่บอกคุณแม่เร็ว วิปครีมไม่ออกค่ะ ช่วยนิดนึงนะ ท็อปปิ้งของ ว้าว โอเคค่ะ เริ่มแล้วนะคะ
เดมี่ดูนะเดมี่ทำอย่างนี้เดมี่ look here นี่เดมี่ look
นี่ สวยงามวิปครีม ชอบเยอะหรือน้อยน้องเดมี่ลองใส่เลยนะคะ ทุกคนลุ้นระทึกมากนะคะ ค่ะ
อ่ะมีทำให้วันอ่ะมีกดให้เดมี่เดมี่ทำตรงไหนเอาตรงไหนคะ อันนี้
แอบถามฝั่งผู้บริหารบ้างดีกว่านะคะ เห็นลีลาการเข้าครัวแล้วนะคะ ปกติอยู่บ้านเราทำอาหารทานเองไหมคะ ถามคุณชุนได้ไหมคะ
อ๋อ
ปกติทำอาหารทานเองไหมคะคุณชุน
あ、さん家で食べるときによく女性するのと外食する
たまに週末とかは家族で一緒に家で。
อ๋อก็จะมีทำอาหารที่บ้านบ้างค่ะโดยถ้าเกิดถ้าคุณจุนเขาจะมาประกอบอาหารเองจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะกับ ภรรยาของเขา
อ่า ดีจังเลย
หนึ่งนาทีก็จะมีเป็นยากินิกุเนื้อย่างญี่ปุ่นมากค่ะ
ก็จะต้องใช้เตาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็คือแบบว่าปิ้งย่างทานกันในบ้านเลย
ใช่ค่ะ
อืมดีจังเลยค่ะ อ่ะแล้วทางฝั่งนี้บ้างคะทำอะไรคะเนี่ยอ๋อเอาสตรอเบอรี่ <laughs> โอเคท็อปปิ้งด้วยสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็บลูเบอรี่นะคะ
เอาไหมคะ
อ่าใส่ค่ะ rainbow เพิ่มนะคะ ปกติทางฝั่งบ้านคุณลิเดียบ้างดีกว่าค่ะเราทานเมนูแบบปิ้งย่างหรือว่าแบบทำ grill อะไรกันในบ้านไหมคะส่วนมาก็
ทานนะคะ ก ทานค่ะเวลาแบบมาคือที่บ้านเนี่ยต้องบอกว่าเป็น big family มากคือ มีสมาชิกหลายคนอะไรเงี้ยก็ถ้าเวลาทานข้าวที่บ้านให้ง่ายๆเลยก็นั่งรอบโต๊ะเอาเตาปิ้งย่างไว้ตรงกลางแล้วก็เป็นดินเนอร์ง่ายๆแล้วก็
ค่ะ อื ม
happy ค่ะ
ค่ะเชื่อว่าบ้านไหนๆมีเตาปิ้งย่างนะคะหรือว่ากระทะอเนกประสงค์ที่แบบว่าใช้
ได้ทาน
grill นี่ก็คือ enjoy dinner lunch ได้ทุกเมนูเนาะ
Enjoy
อือหือสนุกใหญ่เลยนะคะ อ่า อ่ะท็อปปิ้งกันมาพอสมควรแล้วเนาะเอาละค่ะเป็นยังไงแอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะหลังจากที่เราได้มาลองสัมผัส Product ตัวนี้แล้วนะคะได้ลองใช้ตัวกระทะอเนกประสงค์ที่แบบทำแพนเค้กออกมาเมนูนี้ มายังสนุกกันอยู่นะคะโอเค <laughs> นี่แหละค่ะความน่ารักนะคะ
Enjoy enjoy
ความน่ารักของสาวน้อยเดมี่นะคะ ชอบวิปครีมนะคะต้องวิปครีมเยอะๆนี่อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอือหื
โอ้โห
อ
Do you like a lot of whipped cream?
เป็นไงคะรู้สึกไงบ้างคะการที่เราได้ใช้กระทะตัวนี้
มันดีมากเลยนะคะ เพราะว่าคืออย่างที่บอกมันทำเป็นเค้กได้ทีหนึ่งหลายอันมาก
อืม
แล้วก็เร็วมากอะค่ะปกติเวลาทำแบบใช่มัน
อืมมันร้อน